เสร็จจาก ไปทำบุญที่วัดมาวันมาฆบูชา แล้วก็มาปลูกฝรั่งกันครับ อันนี้เป็นฝรั่งแดง ฝรั่งไส้แดงอีกตัวหนึ่งนะครับ รากเดินเต็มแล้ว ปลูกกันเลย แบบนี้รอดแน่นอนครับ เสร็จแล้วก็กดรอบๆพุ่ม นิดหน่อย แล้วเราก็หาไม้ค้ำ ปักยึดไว้ไม่ให้ลมมันโยกนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ นี่